สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในเกม Pixel เอ็น เอฟ ที กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ ก็หายไปหลายวันนะครับ ไม่ได้อัดคลิปมาให้เนื่องจาก กลับมาไม่สบายอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ช่วงหน้าฝนเนี่ยของทุกปีเลยนะครับ ผมจะมีแบบอาการเสียงหายๆนะครับ ก็เลย เอ่อ ไม่ได้อัดคลิปให้ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้หายดีนะ ก็ แต่ว่ายังพอมีเสียงพูดอยู่นะครับ ก็เลยอ่ะอัดคลิปสักหน่อยหนึ่งละกัน วันนี้มาพูดถึงแผนการละกันเนาะของผม แต่ว่าของเพื่อนๆอาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับ ของผมตอนนี้นะครับ ก็วิธีการวางแผนนะครับ ในการเล่นเนาะ ผมจะดูจากเว็บตัวนี้เป็นหลักนะครับ ซึ่งผมจะดูตัวเลเวลต่ำที่สุดนะครับ ที่จะได้ เอ่อ เหมือนเป็นโบนัสของ Pixel นะครับ ได้เหรียญเยอะขึ้นนั่นเองนะ ซึ่ง เอ่อ ตอนนี้ผมเน้นทำ Cooking อยู่นะครับ ผมอาจจะไปช้านิดนึงนะ แต่ว่าก็เล่นเรื่อยๆนั่นแหละ ผมอาจจะมีเวลาเล่นไม่เยอะนะครับ เอ่อ ผมจะใช้วิธีการดูจากตรงนี้เป็นหลักเนาะนะครับ min level นะครับ ซึ่ง อ่า ตอนนี้ผมกำลังเข้าสู่เลเวลที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งผมพอใจที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้นะ นะครับ ซึ่งถ้าได้ตรงนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสได้เหรียญมากขึ้นเนาะในกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็ผมจะหยุดอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปอัพสายอื่นด้วยนะครับ คือ เอ่อ ผมมาเล่นมาตั้งแต่ช่วง chapter หนึ่งแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นช่วง chapter หนึ่ง เราก็จะเล่นแบบสเปะสปะนะครับ เล่นไม่ค่อยถูกทางอะไรเงี้ยนะครับ มันก็เลยต้องเล่นหลายสายใช่ไหมครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมาเริ่ม chapter สอง บางคนก็จะแบบมุ่ง มุ่งไปเลยนะครับ ว่าแค่สองสายหรือสามสายแค่นั้นเองนะครับ ของที่มันจะออกมานะครับ ที่ เอ่อ ออเดอร์ที่มันจะออกมาเนี่ยนะครับ มันก็จะมีแค่สายนั้นๆอะไรเงี้ยนะครับ แต่เนื่องจากอ่ะเราเล่นแบบเนี้ยมาตั้งแต่แรกแล้ว เพราะฉะนั้นก็ ก็ต้องเล่นตามนี้ไปเนาะ โอเค สำหรับผมเนี่ย Cooking ผมค่อนข้างโอเคละ พอใจละ แต่เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปอัพสายอื่นต่อ คือถัดไปเนี่ยผมว่าน่าจะไปสาย Farming นะครับ ซึ่ง Farming ณ ปัจจุบันเนี่ยผมอยู่ที่ สามสิบแปด นะครับ สามสิบแปด เนี่ยมันก็จะไปตกเรทแถวๆนี้นะครับ ก็คือ สามสิบ นะครับ ผมอยากได้อ่ะขึ้นไปสัก ห้าสิบ ก็ถือว่าโอเคมีโอกาสออกตรงนี้นะ แต่ว่ามันโอกาสน้อยนะนะครับ แล้วก็ถัดไปอาจจะเล่นในสายสายทำเหมืองนะครับ ซึ่งสายทำเหมืองเนี่ยนะครับ เลเวลตอนนี้ของผมน้อยมากนะครับ ผมไม่ค่อยได้ทำก็อยู่ประมาณ สิบหก ใช่ไหม ก็จะอัพไปถึงเนี่ยมันต้อง สี่สิบ กว่า มันต้อง สี่สิบสี่ ขึ้นไปเนาะเออประมาณอย่างนี้ อันนี้เป็นเป็นแผนคร่าวๆนะครับ ก็เดี๋ยวต้องผ่านเอ่อ เลเวล cooking ห้าสิบเอ็ด ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อนะครับ แต่เพื่อนๆของแต่ละคนนะครับ อาจจะเล่นไม่เหมือนกันก็ได้เนาะ ของผมเล่นแบบนี้นะครับ ผิดถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คือแต่ละคนอาจจะเล่นไม่เหมือนกันเนาะ ผมเองก็คิดแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหน เพื่อนๆก็แนะนำกันมาได้นะครับ ว่าเออเล่นแบบไหนดีกว่าเนาะ แล้วก็เพื่อนๆบางคนที่เล่นตั้งแต่ chapter หนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ มีแนวทางเล่นยังไงบ้างนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้มีเวลาแบบผมด้วยอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ทำงานออฟฟิศเนาะกลับมาเล่นอยู่ประมาณสักวันหนึ่งอ่ะอาจจะมีเวลาเล่นอยู่ประมาณสักสองชั่วโมงนะครับ อาจจะไม่ถึงสองชั่วโมงดีด้วยนะครับ ก็อยู่ประมาณเนี้ยอาจจะเล่นไม่เหมือนกันนะครับ ก็แนะนำกันมาได้เนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ผมอัพตรงนี้ไปก่อนนะครับ เออ แล้วก็สาย cooking เนี่ย จริงๆมันเป็นสายที่ทำเงินได้ค่อนข้างพอใจนะ เป็นที่น่าพอใจ พอเราจะย้ายไปสายอื่นเนี่ย เงินมันจะเริ่มลดลงแล้วนะครับ แต่เดิมเนี่ยผมได้ ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างน้อยเนาะ คอยเนี่ยที่ผมสะสมไว้มีน้อยมากนะครับ อยู่ประมาณสัก สามแสน สี่แสน แล้วก็ค่อยๆอัพขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ออเดอร์ก็ส่งบ้างนะครับ แต่เดี๋ยวพอย้ายสายเนี่ยมันจะได้ลดลงนะ เนื่องจากอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ นี่นะครับ ถ้าเป็นสาย cooking นะครับ เราจะเห็นว่า cooking เนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ว่าตอนนี้น่าจะเอ่อน่าจะลดลงนะครับ จากเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคเลยแหละนะครับ แต่วันนี้นะครับที่เปิดมานะตอนนี้เนี่ยค่อนข้างไม่ค่อยดีนะ เราจะเห็นว่า profit ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ น่าจะแทบทุกอันเลยแหละตอนนี้ เออแต่แปลกเหมือนกันวันนี้วันนี้ profit ติดลบหมดเลยนะครับ อ่ะไม่เป็นไร แต่โดยสรุปก็คือว่าโดยปกติเนี่ย cooking ก็ถือว่า เอ่อทำเงินได้ค่อนข้างดีนะครับถ้าเทียบกับสายอื่น พอเดี๋ยวไปเล่นสายอื่นเนี่ยนะครับถ้าเราจะกิน ไวน์นะครับซื้อไวน์มากินเพื่อจะ เพื่อจะเอ่อเอาไป craft ของเนี่ยนะครับเงินมันจะจะลดลดลงพอสมควรแหละนะครับแต่ไม่เป็นไรครับก็ คิดว่า ถ้าจะพอ manage ได้นะครับอาจจะทำอาหารสลับกันไปก็ได้นะครับเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้คือแผนการของผมนะ ช่วงรอเดี๋ยวผมไป ซื้อของมาส่งดีกว่า วันนี้เก็บไป ห้าเหรียญนะครับ กับสิบออเดอร์ที่ส่งไป ก็ถือว่า ค่อนข้างพอใจนะครับเพราะว่า เอ่อ average cost เนี่ยมันอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย กับ กับที่เรามีเลเวลแค่ค่อนข้างค่อนข้างน้อยเนาะผมหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเองอะเห็นเพื่อนๆนะครับ ปากันไปแบบสามร้อย สี่ร้อยเนี่ยถือว่า เล่นกันสุดยอดมากเลยเนาะนะครับ พูดถึง ราคา วี ไอ พี นิดนึงนะครับราคา วี ไอ พี เนี่ย ตอนเนี้ย อืมราคามันกลับมาขึ้นอีกนิดนึงแล้ว นะครับเนื่องจากว่าราคา เหรียญในตลาดนะครับมัน มันลงมาอีกแล้วนะครับจากก่อนหน้านี้มันขึ้นไปพอสมควร นะครับ ก็ยังสวิงอยู่เนาะช่วงนี้ จริงๆก่อนหน้านี้ผมก็กะว่าเออเดี๋ยวจะเข้าไปซื้อเก็บไว้สักหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยผมจะหมดแล้ว นะครับก็อยากจะซื้อเก็บไว้แต่ปรากฏว่ามันยังไม่มีจังหวะได้เข้าซื้อเลย นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขายของก่อน ร้อยสิบ เจ็ดหกเจ็ดละกัน ดูแลวคลิปนี้นะครับก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมก็คือ เอ่อ พยายามจะอัดคลิปไม่นานนะครับ เนาะ คลิปนี้ก็ น่าจะเป็น คลิปที่มาบอกเล่าถึงแผนของผมละกันเนาะ แผนการเล่นของผมเอง นะครับ อย่างที่บอกไปว่าแต่ละคนอาจจะเล่นไม่เหมือนกันเนาะ ไม่เป็นไรนะครับ ผมชอบเกมที่มันมีความหลากหลายเนาะ แต่ละคนเล่นคนละสายหรืออะไรเงี้ยแล้วแต่ความสะดวกด้วย เออ ราคาน้ำผึ้งกลับมาดีอีกแล้วนะ ใช่ไหม เดี๋ยวผมขอดูก่อน อืม ราคาน้ำผึ้ง โอเคครับ เพราะฉะนั้นก็น่าไปเก็บนะครับ ก่อนหน้านี้ราคามันไม่ค่อยดีใช่ไหม ก็เลยแบบผมก็เลยแบบเลิกเก็บไป ตอนนี้ราคาดีแล้วนะครับ น่าเก็บอีกรอบหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเรารอ รีอีกแป๊บหนึ่งนะครับ รอมาลุ้นว่า จะได้ พิกเซลไหม โอเค ไป โอ้โอ หมด Energy หมด ลืมดูครับ โอเค ไป เดี๋ยวเราเดินไป ดู Order Board กันอีกนิดนึงแล้วกัน โอเค ไม่ออกนะครับ ก็ ผมน่าจะพอแล้วล่ะนะครับ วันนี้น่าจะประมาณนี้น่าจะโอเคละ โอเค ก็มาบอกเล่าเนาะ แนวทางของผมละกันว่าเล่นประมาณนี้นะครับ ของเพื่อนๆก็อาจจะแตกต่างกันออกไปเนาะ มีอะไรก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ โอเค ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ